ใครที่อายุต่ำกว่า 20 แล้วจะไปสอบ IELTS ไม่ใช่ค่ะพี่มิ้นเอามือลง พี่มิ้นเกิน 20 ไปนานมากแล้ว อย่าลืมกรอก consent form แล้วเอาไปวันสอบด้วยอ่ะหลายคนอาจจะไม่รู้หรือว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้ว
อืม
consent form นี้มันกรอกยังไง วันนี้พี่มิ้นก็จะมาแชร์ให้ฟัง
อ๋อ ฉันเหรอ ฉันจะมาแชร์เหรอ
ใช่เธอเธอแหละเป็นคนแชร์
อ่ะโอเค มาดู consent form กันมันจะมี part A part แรกสำหรับผู้ปกครอง
อ่า
กับ part B สำหรับ
คนสอบ
คนที่จะไปสอบอืม part A นะคะ ช่องแรกก็คือให้เขียนชื่อนามสกุลของผู้ปกครองของเราอยู่ช่องขวาเนาะถึงแม้มันจะมีช่องซ้ายที่ดูใหญ่มากเหมือนใส่ตัวนั้นได้แต่จริงๆก็เขียนช่องขวาเอง
เออ
แล้วก็อย่าลืมเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เพราะเขาเขียนไว้ว่า
อ่า
capital เห็นปะอืมแล้วก็ช่องข้างล่างก็เขียนแค่เป็นลายเซ็นลายเซ็นผู้ปกครองนะคะ
โอเค อืม
แล้วก็วันที่ที่เซ็นเสร็จแล้วเขาบอก
อืม
tick one box only ก็คือให้เลือกข้อใดข้อหนึ่ง ข้อแรกก็คือถ้าเราต้องการผู้ดูแลหรือว่า chaperone สำหรับการสอบ ซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ต้องอ่ะอืม
เออ ส่วนใหญ่เราโตแล้วเนาะเรามปลายเราไม่ต้องให้คนช่วย
ใช่ยกเว้นว่าเรามี special needs อะไรบางอย่าง เราอาจจะต้องการ chaperone อันนี้พี่ไม่รู้
อ่า
แต่คนส่วนใหญ่ติ๊กช่องสองนะคะ
อ่า ไม่ต้องการ
ใช่ I do not wish ตรงนี้ก็คือไม่ต้องการผู้ดูแลสำหรับการสอบจ้ามีเบอร์มือถือใส่เข้าไปด้วยอ่าของผู้ปกครองสำหรับช่อง
อืม อืม
B ก็จะเป็นข้อมูลของผู้สอบนะคะก็คือของน้องที่เป็นเด็ก
อืม อืม
อ่าช่องแรกก็คือชื่อนามสกุลของเราเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ลายเซ็นของเราก็เขียนเป็นชื่อธรรมดาก็ได้ วันที่แล้วก็อายุในวันสอบทั้งปีแล้วก็เดือนเลยละเอียดมาก
อืม
อืม
อืม ก็สำหรับคนที่อายุต่ำกว่า 20 ก็อย่าลืมให้พ่อแม่เซ็นใบนี้แล้วก็ปริ้นไปแล้วพอเอาไปวันสอบจริงเนี่ยนะตอนที่แบบว่ายื่นพาสปอร์ตบัตรประชาชนอะไรเนี่ยที่เขาตรวจหลักฐานน่ะ
อืม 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 ก็แนบ consent form ไปด้วย
ใช่ โอเค ก็อย่าลืมนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดตอนวันสอบ